ผมเคยหาข้อมูลกับเพื่อนอยู่ครับ เรื่องประเพณีงานบวชนาคแถวแถว วัดริมน้ำโขงอะครับ แล้ววัดนั้นอ่ะ เขาให้พ่อนาคอ่ะ ใส่กำไลที่ข้อเท้าเหมือนของวัดเราเลยครับ
วันนี้เราจะมาถอดรหัสเรื่องพี่นาคภาค 3 กันนะครับ ซึ่งทางทีเซอร์หนังได้ออกมาเปิดเผยนิดหน่อยนะครับกับพี่นาคภาค 3 ภาคนี้เกี่ยวข้องกับการสวมกระพรวนที่ข้อเท้าให้กับนาค ซึ่งเกี่ยวกับด้านความเชื่อแถบลุ่มแม่น้ำโขงครับ และเกี่ยวกับปมในภาคนี้ด้วย สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ไอ้หนุ่ม Channel นะครับ วันนี้เราจะมาพร้อมกับตัวอย่างหนังใหม่ที่จะเข้าฉาย เราจะมาเจาะรหัสเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้กัน ก่อนที่จะเข้าโรงฉาย ซึ่งก่อนจะไปติดตามรับชมนั้น ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และขอขอบคุณข้อมูลรูปภาพจากเมเจอร์กรุ๊ป ซึ่งวันนี้จะมาถอดรหัสกับหนังไทย ซึ่งเป็นหนังภาคต่อนั่นก็คือหนังสยองขวัญปนสนุกในพี่นาคภาค 3 ซึ่งจะเป็นหนังเกี่ยวกับความสยองความสนุก โดยที่เลือกใช้นักแสดงวัยรุ่นมาเป็นหลัก ซึ่งยิ่งดูตั้งแต่ภาคแรกจนถึงภาค 2 ก็สนุก มีเนื้อเรื่องที่สามารถจับต้องได้ เนื้อหามีปม มีตัวละครที่มีชีวิตชีวา สร้างรายละเอียดที่น่าสนใจมากๆ ซึ่งในภาคแรก คนที่รับบทเป็นพี่นาคก็คือชิน ชินวุฒิ และแน่นอนครับ ครั้งต่อมาก็ได้มีการสร้างภาค 2 อย่างต่อเนื่องเช่นกัน ซึ่งก็ได้นักแสดงนำมารับบทพี่นาค 2 นั่นก็คือ ไทม์ไทย ซึ่งมาในภาค 3 ก็ได้แชมป์ชนาธิปมารับบทเป็นพี่นาคในภาคนี้ ซึ่งภาคนี้จะเกี่ยวกับอดีตชาติของเด็กวัดนั่นเองครับ พอดูตัวอย่างก็พอจะรู้แล้วครับ ว่าการดูพี่นาคภาค 3 น่าจะเป็นการติดตามต่อกันมาจาก 2 ภาคที่แล้ว พี่นาค 3 จะเล่าถึงเกี่ยวกับอะไรกันบ้าง คือ 1 ภาคนี้เกี่ยวกับการช่วยเหลือตัวละครของเด็กวัดนั่นก็คืออู๊ดนั่นเองครับ ซึ่งอาถรรพ์ในแต่ละภาคไม่เหมือนกัน ในภาค 1 เป็นอาถรรพ์ใครจะบวชจะต้องตาย ในภาคที่ 2 ใครสึกจะต้องตายเช่นกัน ซึ่งในตัวละครหลักจะเป็นคนคลี่คลายปมเหตุการณ์ต่างๆ โดยหนังในภาคที่ 1 และภาคที่ 2 ของพี่นาคนั้น ภาคที่ 1 เกี่ยวกับปัญหาเรื่องราวปัจจุบันในเรื่องที่ผ่านมาเพียงไม่กี่ปี ส่วนในภาคที่ 2 ก็จะย้อนกลับไปตั้งแต่อดีตชาติหลายสิบปีของตัวละครบางตัวละครครับ ซึ่งในภาค 3 นั้นก็เกี่ยวกับห่วงหรือกำไลหรือกระพวน ในภาคก่อนๆที่เคยเห็นกันมาก่อนแล้วนะครับ และโดยทางผู้กำกับก็ได้ใส่รายละเอียดการออกแบบของผี ซึ่งถ้าสังเกตดีๆในแต่ละภาค ลักษณะการตายของผีแต่ละคน รูปร่างหน้าตาของผีในทุกๆภาคที่ผ่านมาก็แตกต่างกันไป โดยภาคแรกก็จะเป็นแบบหัวแหกหรือโดนกระแทกจนตาย ส่วนในภาคที่ 2 ก็จะเป็นการออกแบบผีเป็นปุ่มๆเต็มตัว อาจจะเกี่ยวกับการตายด้วยโรคระบาดนั่นเอง ส่วนในภาคที่ 3 ก็จะเป็นเกล็ดๆเต็มๆตัวคล้ายพญานาค ซึ่งน่าจะบ่งบอกถึงอดีตชาติเกี่ยวกับพญานาคหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนครับนักแสดงก็มีกันคับคั่งเหมือนเดิม แต่ในทีเซอร์ที่เราสังเกตก็ไม่มีบทของพระโหน่ง หรืออาจจะเซอร์ไพรส์ตอนจบหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้ามีจริงๆก็คงจะน่าสนุกและน่าสนใจ ซึ่งจะได้เห็นเพื่อนทั้ง 3 คนมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามก็จะมีนักแสดง ภาคเดิม อย่างเช่นเฟิร์ส บอลลูน โทมินจุนในภาค 2 เช่นเดิมนะครับ ซึ่งแน่นอนครับตัวละครเด่นอีกตัวน่าจะเป็นเณรน็อตรวมถึงเด็กวัด บทของพวกเขาก็อาจจะโตขึ้น และเด่นขึ้นเพราะคราวนี้อาถรรพ์ได้เกิดขึ้นกับตัวละครของเด็กวัดนั่นคือออสโดยตรง เกี่ยวกับอดีตชาติของตัวละคร ซึ่งในภาคนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับกระพวนที่สวมใส่ข้อเท้าให้กับนาค ซึ่งเป็นความเชื่อของคนในแถบของลุ่มแม่น้ำโขง และปมจะมาในแนวผีทวงของ ซึ่งมาในแนวคำว่าไผลักของกู และน่าจะเกี่ยวกับพญานาค ซึ่งทางผู้กำกับก็ได้ออกแบบกราฟิกตัวพญานาคให้ออกมาอย่างสวยงามและสมบูรณ์แบบ และเป็นที่น่ายอมรับได้นะครับ ซึ่งตอนนี้กระแสความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคก็กำลังมาแรงเลยครับในตอนนี้ นี่คือตัวอย่างที่เรามาถอดรหัสกันนะครับ ส่วนเนื้อเรื่องเนื้อหาจะเข้มข้นขนาดไหน ติดตามชมหนังเรื่องพี่นาค3ในวันที่ 17 มีนาคม 2565 ในทุกโรงภาพยนตร์ด้วยนะครับ